主持人宣布获胜方是
สีแดงครับ แพรวพราวแล้วครับผม
Winner Red Boxer，红方胜。
127 ปอนด์ครับ58 กิโลกรัมครับคู่นี้เชิญรับชมได้เลยครับ
เช็ค เช็ค one two เอาละครับผมสิ้นเสียงระฆังยกที่หนึ่งสับชกไปที่เรียบร้อยครับมารับชมครับคู่เปิดหัวของรายการครับ ประเดิมเดือน 9 ครับ 1 กันยายน 2568 ครับ
เอาละครับผมสิ้นเสียงระฆังยกที่หนึ่งครับ
เพชรดาวรุ่ง JF มวยไทยครับ
มารับชมครับคู่
เจอกับเพชรริมโขงสอนินไทยครับ
รายการครับ
คู่นี้นี่เพชรตัดเพชรครับ
เดือน 9 ครับ 1 กันยายน
มาดูครับว่าเพชรเม็ดไหนจะแพรวพราวกว่าครับจะเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินครับ
รุ่ง JF
สีแดงนี่จากจังหวัดหนองคายส่วนสีน้ำเงินนี่จากประเทศลาวครับ
คู่นี้นี่เพชรตัดเพชร
15 ปีครับมุมแดง 14 ปีนี่มุมน้ำเงินครับ
ว่าเพชรเม็ดไหนจะแพรวพราวกว่าครับจะเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินครับสีแดงนี่จากจังหวัดหนองคายส่วนสีน้ำเงินนี่จากประเทศลาวครับ
เรียกได้ว่า
15 ปีครับมุมแดง
ห่างกัน
14 ปีในมุม
คนละคะแนนครับ มุมแดง 15 ปี มุมน้ำเงิน 14 ปีส่วนสูงมุมแดงนี่ 152 เซนติเมตรครับมุมน้ำเงิน 153 เซนติเมตรครับ พิกัด 127 ปอนด์ 58 กิโลกรัมครับ
มุมแดง 15 ปี
ตีเข่าขวาครับเพชรริมโขง
โขงมุมแดง 152
เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานพอสมควรครับสำหรับเพชรริมโขงครับ
พิกัด 127 ปอนด์ 58 กิโลกรัมครับ
แม่รู้สึกว่าไฟล่าสุดสำหรับปีนี้นี่น่าจะช่วง ต้นเดือน 2 ครับทางด้านของเพชรริมโขงครับ
เพชรริมโขงครับ
ที่มาชกครับ แม่ดูครับดูไฟนี้กลับมา
รู้สึกว่า
ฝีมือลวดลายนี่จะยังคงเดิมป่ะครับแม่ดูครับบวก
ต้นเดือน 2 ครับ
เข้าหาครับเพชรริมโขง
ของเพชรริมโขงครับ ที่มาชกครับ
อาจารย์กิติทองอ่อนครับผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่ที่1ครับจับแยกและสับชกใหม่ครับ
ฝีมือลวดลายนี่จะยังคงเดิม
ดูครับต่อยซ้ายครับเพชรริมโขงขยับเข้าหาครับ
เข้าหาเพชรริมโขง
เพชรดาวรุ่งดูครับแม่ แข่งซ้ายของเพชรริมโขงครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่ที่หนึ่งครับจับแยกและสับ
ดูครับบวกหมัดซ้ายครับเพชรดาวรุ่ง
ต่อยซ้ายครับเพชรริมโขง
ฮุกขวาครับเพชรดาวรุ่งเตะซ้ายมาเกือบไปครับก้านคอครับ
เพชรดาวรุ่ง ซ้ายของเพชรริมโขงครับ
เกือบโดนก้านคอของเพชรดาวรุ่งครับเนี่ยแข้งซ้ายมาอีกรอบครับ
ซ้าย
เพชรริมโขง
ฮุกขวาครับเพชรดาวรุ่ง
ดูครับหมัด 1-2 ครับเพชรดาวรุ่ง เอาแลกหมัดครับมาดูวงในครับตีเข่าขวาครับเอาคืนเข่าขวาครับเพชรริมโขง
ริมโขง
ตีเข่าขวาครับเพชรดาวรุ่ง
ดูครับหมัด 1-2 ครับเพชรดาวรุ่ง
มา เรียกได้ว่า วงในนี่
มาดูวงในครับ
ออกเข่าใช้ได้เลยครับสำหรับทั้งคู่ครับโอ้แต่โดนหมัดครับเพชรริมโขงมา
เพชรดาวรุ่ง
พยายามจะเตะซ้ายครับเพชรริมโขง
วงในนี่
เตะขวาครับอุ้ยแม่เสียงดังฟังชัดครับจังหวะนี้ดึงหลบไม่พ้นครับหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับผมเข้าสู่ ยกที่สองครับ นะครับก็ต้องขอกล่าวขอบคุณไปทางสปอนเซอร์ร่วมสนับสนุนให้กับรายการของเราด้วยนะครับผมทางบริษัททวินสเปเชียลนะครับ
เอาละครับผมเข้า
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ร่วมสนับสนุนให้กับรายการของเราครับ
นะครับก็ต้องขอกล่าวขอบคุณไปทางสปอนเซอร์ร่วมสนับสนุนให้กับรายการของเราด้วยนะครับผมทาง
เอาละครับมารับชมครับ
ทวินสเปเชียลนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
แม่ช่วงปลายยกนี่ยกหนึ่งนี่ทางด้านของเพชรดาวรุ่งครับทำได้ดีเลยครับ ออกแข้ง สาดออกไปหนักๆครับเพชรดาวรุ่ง
นะครับ รับชมครับ แม่ช่วงปลายยกนี่
โอ้ยแม่โดนฮุกขวาของเพชรดาวรุ่งครับเพชรริมโขง แม่ดูว่าต่อยซ้ายครับเพชรดาวรุ่ง
ครับเพชรดาวรุ่ง
เตะขวาล่างครับเพชรริมโขงแล้วบวกหมัดซ้ายครับเอาละครับกอดในครับ
โดนฮุกขวาของเพชรดาวรุ่งครับเพชรริมโขง
มาดูครับ แม่ยังออกไม่ได้ครับ
เดี๋ยวต่อยซ้าย
อาจารย์กิติทองอ่อนครับจับแยกครับ
รุ่ง
เดี๋ยวต่อยซ้ายครับเพชรดาวรุ่งครับโอ้โดนหมัด 1-2 ของเพชรดาวรุ่งครับเพชรริมโขงแต่ว่ายังยืนได้ครับ
ออกไม่ได้ครับ
ฮุกขวาครับเพชรดาวรุ่ง
ต่อยซ้ายครับเพชรดาวรุ่งครับโอ้โดน
มาเรียกได้ว่าขยับเข้าหาต่อเนื่องครับทางด้านของเพชรดาวรุ่งครับ
1-2 ของ ยืนได้ครับ
เสียเปรียบกว่าแต่ว่าเรื่องความขยันนี่แม่มาเกินร้อยจริงๆครับทางด้านของเพชรดาวรุ่ง
เรียกได้ว่า
ดูครับโยกกลมหลบหมัดของเอา ดอกนี้หลบไม่พ้นครับเพชรริมโขง
อย่างนี้แม่ เกินร้อยจริงๆครับทางด้านของ
ดูครับ ดูว่าจิ้มซ้ายลำตัวครับพยายามบวกซ้ายครับบวกหมัดซ้ายครับทางด้านของเพชรริมโขง
เพชรริมโขง
เรียกได้ว่าซ้ายกับซ้ายเลยครับคู่นี้ ฮุกขวาต่อยเนี่ยแหละครับ 1-2 ครับ
ครับบวก
จับในครับอาจารย์กิติครับจับแยกครับสับชกใหม่ครับ
เรียกได้ว่าซ้ายกับ
ฮุกขวาครับเพชรริมโขง มองจังหวะครับเพชรดาวรุ่ง
สอง
เตะซ้ายครับ
จับในครับ อาจารย์กิต
ฮุกขวาครับเอาหมัดซ้ายครับเพชรดาวรุ่งแล้วหมัด 1-2 ล็อกเข้ามุมดูครับรัวหมัดใส่มาเป็นชุดครับเพชรดาวรุ่งเพชรริมโขงว่ายังไงครับ
เตะซ้าย
มายังผลักออกไปได้ครับทางด้านของเพชรริมโขงครับแต่ว่านี่แหละครับ
เอามา
ก้มแล้วบวกครับทางด้านของเพชรริมโขงครับ
ล็อกเข้ามุม
เตะซ้ายล่างครับ
ใส่มา
ดูครับหมัดโอ้ยซ้ายบนและขวาลำตัวครับและเรียบร้อยเลยครับเพชรริมโขงครับเจอนับไปก่อนครับ
แต่ว่าเนี่ยครับ ก้มและบวกครับทางด้านของเพชรริมโขงครับ
โอ้โหต้องเรียกว่ารับเป็นชุดเลยครับทางด้านของเพชรริมโขงครับ
ขวาลำตัวครับแล้วเรียบร้อยเลยครับเพชรริมโขงครับเจอนับไปก่อนครับ
แล้ว โอ้ไม่ไหวครับ จบ